วัดคันธารามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตครบ บุญบรรจบให้รุ่งเรืองเฟื่องสดใส ท่านพระมหาบัณฑิตญาณเมธีมีน้ำใจ ศรัทธาไทยกราบบูชาสาธุการ วัดคันธารามมีนวมหาบุรพาจารย์ บุญแผ่ผ่านให้ชาวเหนือเพื่อสืบสาน มีพระศรีวลี หลวงพ่อปลดหนี้ที่โอราน บุญเบ่งบานมีค้องยักษ์หลักความจริง วัดนี้สถิตท้าวเวสสุวรรณท่านศักดิ์สิทธิ์ เกิดบุญญาฤทธิ์กว้างไกลที่ใหญ่ยิ่ง ท่านเจ้าอาวาส พระใจถึงให้พึ่งพิง รวมทุกสิ่งมีครบจบด้วยบุญ สาธุอนุโมทามิ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ท่านพระมหาบัณฑิตญาณเมธีเจ้าวาด ท่านนำพาเราท่านทั้งหลายมากระทำบำเพ็ญรักษาบุญเดิมมาเติมบุญใหม่ มหกรรมบำเพ็ญมหากุศล บริจาคโลงศพ 500 โรงผ้าห่อศพ น้ำมันเผาศพ ถวายมหาสังฆทาน โดยที่สุดโลงศพเด็กและโลงเย็นนะครับจำนวน 5 โลง เป็นประจำทุกวันที่ 16 ของทุกเดือน เป็นบุญยิ่งเป็นบุญใหญ่ รวมน้ำจิตใสๆรวมน้ำใจของศรัทธาประชาชนพี่น้องแฟนเพจวัดคันธารามทั่วประเทศ และต่างประเทศ ผู้มีจิตใสผู้มีใจศรัทธา ปรารถนาที่จะรักษาบุญเดิมมาเติมบุญใหม่ ทำบุญโลงศพเป็นมหาบุญหนุนเนื่อง บุญโลงศพจะส่งผลให้เรารุ่งเรืองก้าวหน้าสถาผล บุญโลงศพคือยอดบุญญามหามงคล บริจาคโลงศพส่งผลร่ำรวยล้นผลบุญครอง ทำบุญบริจาคโลงศพจะพบอายุยืนชื่นชีวิต บริจาคโลงศพธุรกิจจักสำลิด ในธุรกิจทั้งผอง
ค่ะนี่เป็นครั้งที่สองที่หนูมาที่วัดนี้นะคะ
จ้ะ
แล้วก็รู้สึกร่มเย็นอบอุ่นมากๆ
จ้ะ
คือในฐานะคนสมัยใหม่
อืม
หนูก็รู้สึกว่า
อืม
สุดท้ายวัดก็เป็นที่พึ่งทางใจให้เราจริงๆ ในวันที่เราไปเจอความวุ่นวาย
อืม
หรือว่าเราหลงระเริง
อืม
กับ ความรักในโซเชียลหรือว่าความตื่นเต้นทุกอย่างที่เราได้ในวัยของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีแต่ suffering ตะกี้บอก suffering ก็มีแต่ความทุกข์
ใช่ค่ะใช่มันก็
อืม
จริงๆก็มนุษย์มันก็คือกิเลสเนี่ยแหละสำหรับหนูเราอาจจะไม่ได้ละได้หมด
อืม
เพราะเราไม่ได้ปฏิบัติทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวมีสติ เราก็
อืม
ค่อยๆแบบชั่งใจแล้วก็
อืม
ปรับทุกวันหนูว่าผิดถูกบ้างมันก็คือปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแต่โอ
ก็ขอ้ให้มีสติเราจะได้แก้ทัน
ให้มีสติ
เพราะฉะนั้นโลงศพที่ท่านพระอาจารย์มหาบัณฑิตญาณเมธี ได้นำถวาย เป็นต้นเสียงให้ญาติโยมได้นำกล่าวนำว่าตาม เป็นสิ่งที่ดี ความดีความงามเกิดขึ้นในท่ามกลางสงฆ์แล้ว ดังนั้นการถวายโลงศพก็ดีการถวาย มอบ ผ้าห่อศพก็ดีน้ำมันเผาศพก็ดีสิ่งของต่างๆในวันนี้ ที่เราให้นี้ เราไม่ได้เอาเราให้ คนให้ย่อมมีความสุข คนให้อยู่ที่สูง อะไรสูงคือจิตนะจิตมันสูงกว่าคนที่รับ นั่นหมายความว่าความประเสริฐมันเกิดขึ้นที่ใจเพราะฉะนั้นในวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านพระอาจารย์มหาบัณฑิตญาณเมธี ที่เป็น สายทานศรัทธาจากญาติโยมจากที่ต่างๆมาร่วมบุญด้วยกันคนละเล็กคนละน้อยบาท2บาท10บาท20บาท เพื่อสร้างโลงศพบริจาคให้คนที่ไร้ญาติบ้างคนที่แต่กายทำลายขันไปยังสัมปรายภพทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่จะเป็นใครก็ตามท่านไม่เลือกที่รักมักที่ชังเพราะชีวิตของเรามันกำหนดไม่ได้อายุมากอายุน้อยตายเหมือนกัน ได้ชักชวนเชิญชวนให้คนทั้งหลายมาสร้างความดีความงาม หนุนนำทำให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติอย่างน้อยก็ยกฐานะจิตของตนให้สูงขึ้นมีท่านพระอาจารย์มหาบัณฑิตญาณเมธี เป็นหลัก สำคัญที่ให้ญาติโยมทั้งหลายมาสร้างทางกุศลตมาภาพก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของท่านทั้งหลายทุกท่านไว้ณโอกาสนี้